นะครับ วันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เชื่อว่าต้องเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอน สั้นๆกระชับได้ใจความนะครับ เรื่องของการมีระบบ กับการไม่มีระบบแตกต่างกันยังไง นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าระบบคืออะไรใช่ไหมครับ ระบบคือ ตัวช่วยผ่อนแรงและทวีคูณ นี่คือความหมายของระบบในภาคทฤษฎี เดี๋ยวในภาคปฏิบัติผมจะบอกให้ด้วยว่าระบบมันจะช่วยอะไร นะครับในภาคทฤษฎีผ่านไปแล้ว และความหมายของการผ่อนแรงคืออะไร การผ่อนแรงคือการที่เราไม่ได้ใช้แรงตัวเองทำงาน 100% เรียกว่าการผ่อนแรง เห็นไหมครับ ตรงไปตรงมา และความหมายของการทวีคูณคืออะไร การทวีคูณคือการที่เราทำงานเท่าเดิม แต่รายได้เพิ่ม หรือผลลัพธ์ของงานเพิ่มเป็นทวีคูณ จะ10เท่า100เท่าพันเท่าหมื่นเท่า แล้วแต่หรือขึ้นอยู่กับระบบที่เราใช้ผ่อนแรงแล้วก็ทวีคูณนั่นเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีระบบกับไม่มีระบบแตกต่างกันยังไงนะครับ เมื่อกี้อธิบายในเรื่องของการมีระบบไปแล้ว การ ไม่มีระบบก็คือเรื่องในการตรงกันข้ามก็คือว่าใช้แรงตัวเองทำงาน 100% นะครับ ไม่สามารถทวีคูณ ผลลัพธ์ของงาน หรือไม่สามารถทวีคูณรายได้ได้ เพราะแรงมีจำกัด เวลาก็มีจำกัด ก็เลยแลกเงินได้แบบมีจำกัดนั่นเอง เห็นไหมครับ มีระบบกับไม่มีระบบ อันนี้คือต่างกันโดยภาพใหญ่ให้เพื่อนๆเห็นก่อนแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า งานหรือธุรกิจอะไรนะครับ มีระบบและงานหรือธุรกิจอะไรไม่มีระบบนะครับ มันก็ถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งให้เห็นชัดๆนะครับ ง่ายๆคือวันนี้เราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ใช้ตัวเราในการทำงาน หรือเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีตัวเราทำงานในธุรกิจนั้นนะครับ นี่เรียกว่าการทำงานหรือการทำธุรกิจแบบไม่มีระบบ นึกออกไหมครับ ถ้าวันนี้เราใช้ตัวเองเป็นฟันเฟืองนะครับ ในการรันงานที่เราทำในการรันธุรกิจที่เราทำนี่เรียกว่าไม่มีระบบ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าวันนี้ตัวเรานะครับใช้ระบบในการทำงานแทน ใช้ระบบในการผ่อนแรงและทวีคูณผลของงาน และทวีคูณในเรื่องของรายได้ เรียกว่าเป็นงานหรือธุรกิจที่มีระบบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้งานหรือธุรกิจที่ไม่มีระบบนะครับ ก็คือเราเป็นหนึ่งฟันเฟืองนะครับ ในงานหรือในธุรกิจนั้น ไม่มีเรานะครับ เงินก็ไม่ได้ เห็นไหมงานก็ไม่เดิน ธุรกิจก็ไม่สามารถดำเนินต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วเราเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือธุรกิจเป็นเจ้าของเรานะครับ ลองคิดง่ายๆ ถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราสามารถควบคุมทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของเราได้ใช่ไหมครับ เหมือนกับการที่เรากดปุ่มนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจเป็นเจ้าของเรา เราเหมือนกับคนที่กดปุ่มเปิดปิดสวิตช์เครื่องจักรในการทำงาน เห็นไหมครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคือคนที่กดปุ่มสวิตช์ กดปุ่มเปิดการทำงานเครื่องจักร เครื่องจักรก็ทำงานไป เห็นไหมครับพอเสร็จหรือว่าเราต้องการจะปิดการทำงาน เราก็แค่มากดสวิตช์ปิดแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจที่ เราไม่สามารถ กดปุ่มเปิดปิดแล้วให้ธุรกิจมันรันไปด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องมีเรา นั่นเรียกว่าธุรกิจเป็นเจ้าของเรานะครับเรียกว่าธุรกิจที่ไม่มีระบบหรืองานที่ไม่มีระบบ แต่ ธุรกิจที่ใช้ระบบในการทำงานคือเจ้าของธุรกิจไม่ต้องอยู่หน้างาน ไม่ต้องอยู่ออฟฟิศไม่ต้องอยู่ที่บริษัท จะไปเที่ยวจะไปทำงานเป็นเดือนๆก็ได้ สวัสดีครับ <laughs> ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือย้อนหลังนะครับ เจ้าของธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องเฝ้าธุรกิจของตัวเอง เห็นไหมครับ เพราะเขาใช้ระบบในการทำงาน เขาเรียกว่า own a system that work for you นะครับ อันนี้คือสำหรับเจ้าของธุรกิจเนาะใช้ระบบทำงานแทน ใช้ระบบทำเงินแทน เนี่ยครับ เขาถึงเรียกว่า อยู่ฝั่งที่ใช้ระบบในการทำงานนะครับ ฝั่งซ้ายที่ผมพูดคือใช้แรงทำงาน ฝั่งขวาใช้ระบบทำเงิน เห็นไหมครับก็คือฝั่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ใช้ระบบทำงานนั่นเอง ซึ่งวันนี้ มันเป็นเขาเรียกมันเป็นธรรมชาติเนาะผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะทำงานหรือธุรกิจก็ตามใช่ไหมครับ พอทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า แรงที่มีจำกัดใช่ไหมครับอายุที่เริ่มมากขึ้นใช่ไหมครับบวกกับโลกเปลี่ยนยุค disruption และวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ถ้าเราไม่มีแผนสำรองหรือเราไม่ได้มีรายได้หลายทางหรือเราไม่ได้มีระบบผ่อนแรงอะครับเราจะเจอผลกระทบที่เยอะมากเลย ใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้ โลกเปลี่ยนยุคเทคโนโลยี disruption digital disruption disruptive เทคโนโลยีใช่ไหมครับที่เพื่อนๆทราบอยู่เนาะ การเกิดใหม่ของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเข้ามาอำนวยความสะดวกเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคใช่ไหมครับและเมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนะครับรูปแบบธุรกิจชีวิตประจำวันนะครับเปลี่ยนหมดเลยเห็นไหมที่เขาบอกว่าเป็น new normal ใช่ไหมครับสุดท้ายโลกก็เปลี่ยน เห็นไหมครับยุคก่อนอาจจะเป็นยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็ก ยุคโลกเปลี่ยนจะเป็นยุคของปลาเร็วกินปลาช้า แต่ยุคโควิดหรือวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายคือยุคของ ปลาที่ปรับตัวเร็ว จะเป็นปลาที่อยู่รอด ยุคนี้มันเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งที่ผมบอกใช่ไหมครับ เริ่ม แรงน้อยลงใช่ไหมครับ เวลาก็เหลือน้อยลงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมองหาระบบในการช่วยผ่อนแรงแล้วก็ทวีคูณผลลัพธ์ของงานหรือผลลัพธ์ของรายได้ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งเดียวที่เศรษฐีรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เรียกว่า barrier to entry นะครับเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ barrier to entry กำแพงปิดกั้นโอกาสหรือกำแพงปิดกั้นความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับธุรกิจที่ใช้ระบบในการทำงานที่เจ้าของไม่ต้องอยู่ทำงานไปตีกอล์ฟไปเที่ยวเป็นเดือนๆเป็นปีได้ นะครับ เรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีพนักงานประมาณสักมากกว่า500คนใช่ไหมครับแล้วก็มีเงินก่อตั้งธุรกิจเป็นหลายร้อยล้านเป็นพันล้านอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น การทำธุรกิจแบบนี้มันจึงไม่ได้ใครก็ทำได้น้อยคนเท่านั้นที่จะทำได้ใช่ไหมครับหลายคนรู้ว่าระบบดีระบบช่วยผ่อนแรงและทวีคูณแต่นะครับหนึ่งเลยจะทำอะไรใช่ไหมครับ สองเลยไม่มีเงินทุนมากขนาดนั้นสามเลยเราไม่ใช่ทั้งปลาใหญ่และปลาเร็ว นะครับเราจะทำยังไงที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีระบบในการผ่อนแรงและทวีคูณได้ นะครับวันนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะฮะถ้าวันนี้เพื่อนๆได้ติดตามข่าวจะทราบแล้วว่า เศรษฐีระดับเจ้าสัวของประเทศไทย ที่ชื่อว่าเจ้าสัวเจริญเห็นไหมฮะเจ้าของไทยเบฟเจ้าของเบียร์ช้าง ลงทุนนะครับเพื่อซื้อธุรกิจที่มีระบบ ซื้อธุรกิจที่มีระบบเป็นระบบแฟรนไชส์นะครับลงทุนไปมากกว่า 16,000 ล้านบาท เห็นไหมในการซื้อธุรกิจที่มีระบบ เมื่อกี้เพื่อนๆทราบแล้วนะครับในช่วงตอนต้นว่าทำไมธุรกิจที่มีระบบจึงดีกว่าธุรกิจที่ไม่มีระบบเพราะผ่อนแรงและก็ทวีคูณ และนี่แหละครับสองสิ่งนี้คือสิ่งที่เศรษฐีรู้แต่คนอื่นไม่รู้เศรษฐีรู้ว่าการ leverage คือการทวีคูณและการทวีคูณเกิดขึ้นจากการขยาย สาขาขยายแฟรนไชส์ยิ่งขยายมากยิ่งทวีคูณมาก และระบบคือสิ่งที่มหาเศรษฐีหรือเจ้าสัวหรือ ทุกคนในโลกที่ประสบความสำเร็จเขารู้เรื่องนี้ว่าระบบจะช่วยผ่อนแรงและทวีคูณเขาได้ แต่อย่างที่บอก barrier to entry เห็นไหมฮะเจ้าสัวรู้เจ้าสัวอาจจะมาบอกเรานะครับว่าถ้าอยากได้ธุรกิจที่มีระบบ ผ่อนแรงทวีคูณลงทุนสัก 16,000 ล้านบาท เห็นไหม แต่เนื่องจากคนทั่วไปอ่ะถึงรู้ก็ไม่มีเงินลงทุนขนาดเจ้าสัว 16,000 ล้านอยู่ดี เห็นไหมครับหรืออีกหลายคนก็ไม่รู้เรื่องนี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่เศรษฐีรู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้และวันนี้เพื่อนๆที่มาฟังไลฟ์ผมในวันนี้ก็ได้รู้แล้ว ว่าเศรษฐีรู้เรื่อง leverage กับรู้เรื่องระบบ การลงทุนของเศรษฐี 16,000 ล้านคิดว่าเขาคาดหวังหรือประเมินสถานการณ์แล้วว่ารูปแบบธุรกิจที่มีระบบแบบแฟรนไชส์ นะครับจะสามารถสร้างผลกำไรให้เขาแบบทวีคูณแล้วก็มากกว่าเงินลงทุนที่เขาเสียไปแน่นอนจริงไหมครับในฐานะที่คนที่ฟังไลฟ์นี้เป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรเราจะต้องรู้ถึงปลายทางของธุรกิจว่าธุรกิจนี้ให้อะไรเราใช่ไหมครับเจ้าสัวลงทุน 16,000 ล้านเพื่อซื้อระบบธุรกิจแฟรนไชส์ Starbucks ต้องการจะบริหารแฟรนไชส์ Starbucks ในประเทศไทย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการลงทุน 16,000 ล้านมันจะต้องได้กลับมาเป็นทวีคูณเช่นกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เศรษฐีรู้เรื่องนี้ และเรารู้แล้ววันนี้เพื่อนๆโชคดีมากที่ได้ดูไลฟ์นี้วันนี้เพื่อนๆรู้แล้วเช่นกันนะครับว่าการจะใช้ระบบในการรันธุรกิจเพื่อผ่อนแรงแล้วก็ทวีคูณรายได้ ต้องทำธุรกิจแบบ Sub License ธุรกิจซื้อ Sub License เข้ามา แต่วันนี้ถ้าเพื่อนๆคือคนหนึ่ง ที่เป็นคนธรรมดา แต่ต้องการโอกาสแบบเจ้าสัวที่ไม่ธรรมดา วันนี้ผมมีโปรเจกต์ Sub License Project มาเสนอเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ระบบอันดับแรกเลยใช้ระบบในการผ่อนแรงนะครับ ซึ่งชื่อว่าระบบ We Dream Next นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ระบบนี้ในการผ่อนแรง ในการขยายธุรกิจ 50 กว่าประเทศด้วยระบบ global platform เห็นไหมครับ ระบบ Training Coaching ที่ระบบนี้มีให้อยู่แล้ว 24 ชั่วโมง นี่เรียกว่าระบบผ่อนแรง by We Dream Next นะครับ และทวีคูณรายได้คือการขยายแฟรนไชส์ระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Project Sub License คือการขยายแฟรนไชส์ออนไลน์ เพื่อสร้าง leverage income จากทั่วโลก นี่คือคอนเซปต์ของ Project Sub License เห็นไหมครับ วันนี้เจ้าสัวเจริญจ่ายซื้อสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์แค่ในประเทศไทย 16,000 ล้าน และถ้าวันนี้เจ้าสัวต้องการขยายแฟรนไชส์ Starbucks ใน 50 กว่าประเทศ คิดว่าเจ้าสัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ ก็ง่ายๆก็เอา 16,000 ล้านคูณ 50 เข้าไป ก็จะอยู่ประมาณ 800,000 กว่าล้านบาท แต่โปรเจกต์ Sub License ที่ผมมาพูดถึงในวันนี้ เพื่อนๆไม่ต้องจ่ายเยอะขนาดนั้น เพราะถ้าจ่ายเยอะขนาดนั้นผมเองก็ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ Sub License เช่นกัน เพราะวันนี้ผมบอกแล้วว่า ถ้าเพื่อนๆคือคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาที่ต้องการโอกาสที่ไม่ธรรมดา แบบเจ้าสัวแบบเศรษฐี Sub License Project เพื่อนๆสามารถเอื้อมถึง สามารถสร้าง leverage income ไม่ว่าจะเป็น 6 7 หรือ 8 หลักได้จากทั่วโลก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจต้องมีระบบเพื่อผ่อนแรงและทวีคูณ และ Sub License Project คือคำตอบนั้น ในยุคโลกเปลี่ยน ในยุคที่ธุรกิจเปลี่ยนมาเป็นแพลตฟอร์ม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆเห็นโอกาสแล้วสุดท้ายคว้าไว้ไหมนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจโปรเจกต์นี้ติดต่อผมหรือติดต่อคนที่แชร์ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันความลับของเศรษฐีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย